พระมุนีอโนมคุณ หรือหลวงปู่วิเชียร วชิโร เจ้าอาวาสวัดปราสาทบุญญาวาส แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร พระมุนีอโนมคุณ หรือหลวงปู่วิเชียร วชิโร เดิมนั้นท่านชื่อวิเชียร นามสกุลวาดเขียน ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ณ บ้านเลขที่ สาม ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดานั้นชื่อนายชาญ มารดานั้นชื่อนางพิน นามสกุลวาดเขียน บรรพชาเมื่อวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ วัดทองจันทริการาม ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูนิเทศธรรมโกศล วัดพยอม ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ วัดจันทริการาม ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระครูนิเทศธรรมโกศล วัดพยอม ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการสวัสดิ์ โสธิทัตโต วัดทองจันทริการาม ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการหวน วัดกลาง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ด้านวิทยาฐานะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนประชาบาล อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรี ที่วัดทองจันทริการาม สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท วัดทองจันทริการาม สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก วัดทองจันทริการาม สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำแหน่งในด้านการปกครอง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปราสาทบุญญาวาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระอุปัชฌาย์สามัญ ปีพุทธศักราช สองพันห ห้าร้อยห้าสิบ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะเขตดุสิตด้านสมณศักดิ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นตรีในราชทินนามที่พระครูประสาทอโนมคุณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโทในราชทินนามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอกในราชทินนามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินนามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินนามที่พระมุนีอโนมคุณ
ตัว ทราบประวัตินะ
ครับ
บวชที่อำเภอวังน้อย ตำบลพยอม อำเภอวังน้อยวัดทองจันทริการาม
อ๋อ
ในตระกูลที่ มารดาบิดาเกิดที่ อำเภอวังน้อย
ครับ
ตำบลพยอมหมู่ที่สาม
ครับ
เป็นบุตรของนายชาญวาดเขียนหรือหยา วาดเขียนและนางพินวาดเขียน
ครับ
ได้เรียนที่โรงเรียนประชาบาลวัดทองจันทริการาม
วัดทองจันทร์
ในสมัยนั้นพระครูเอ้ย มีครูสอน คือพระครู อรุณยุ่นสมาน เป็นครูสอนโรงเรียน
ครับ
ประชาบาลในสมัยที่ อาตมาเป็นเด็ก และพอจบป สี่ อาตมาก็มาเป็นลูกศิษย์วัด อยู่ๆมาก็บิดามารดาก็ได้เลิกกัน ได้แยกกัน
ครับ
เลยก็บวชเป็นสามเณร
อืม
อยู่ตลอดมา
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บวชตั้งแต่จบป สี่ ที่โรงเรียน
อืม
ประถม ประชาบาล วัดทองจันทร์นั้น แล้วก็อยู่แล้วก็บวชมาเรียนนักธรรมที่วัดทองจันทร์ แล้วก็ย้ายจากวัดทองจันทร์มาอยู่วัดเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ
สามปี นะ
ครับ
อยู่อยู่ ไปก็เรียนนักธรรมตรีโทเอกที่วัดเฉลิมพระเกียรติ
อืม
ย้าย จากสามเณร ก็มาขอหลวงพ่อสดวัดปากน้ำขออยู่
อืม
ตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
แต่ที่ท่านก็ให้อาตมาเนี่ยให้พักที่คณะเนพขันคัมมะตอนนั้นกำลัง ฟันต้นไม้ทำอะไรยังหาที่พักไม่ได้ท่านก็มีความเมตตาว่า มีเพื่อนหรือมีที่อยู่ไหนก็อยู่กันไปก่อน
ครับ
เราก็อยู่ที่นั่น
อืม
แล้วก็ อยู่ได้ประมาณหกเดือน ก็มีรถเมล์สายเก้า ตลาดพลูสำเสน
อ่าฮะ
มาก็นั่งมันมาหลายองค์เป็นเณร
สมัยนั้นมีค่าโดยสารหรือยังครับเท่าไหร่ครับสำหรับเณรกับพระ
ไม่
ไม่ไม่เก็บนะอ๋อ
ไม่เก็บ มา ก็อยู่มาก็มาอยู่วัดประสาท
ครับ
อยู่ได้ มาอยู่ในพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
อ๋อนั่งนั่งรถมามามานี่เลย
มานี่เลยเพราะเมษายเก้า
นะฮะ
มา มามาหลายเที่ยวก็เอ๊ะวัดนี้ดีก็เลยมาขอเจ้าวาดอยู่
อ๋อ เหรอครับท่านเจ้าอาวาสก็เมตตา
เออ ก็เมตตาให้อยู่ที่นี่
อืม
อยู่ที่นี่มาเมื่อปีอยู่ไปอยู่ไปจนถึงพศเก้าสิบแปด
ครับ
วันที่ยี่สิบสี่สิงหา เวลากลางวัน ไฟได้เกิด ไหม้ตลาด
ครับ
ตลาดสำเสนเนี่ยหน้าวัดเนี่ยได้ลามเข้ามาในวัด
ครับ อ๋อ
เป็นวันที่ไหว้พระจันทร์
อืม
แล้วเป็นวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย มันอยู่ในพรรษา
ครับ
ไหม้จนหมดไหม้กลางวันนะตอนเที่ยงเที่ยงกว่าๆนะ
ครับ
ตอนนั้น อาตมาก็ไปเรียนหนังสือที่วัดสมัยยาเรียนบาลี
ครับ
ไปรถราง
อืม
ก็ไม่ดูมันคราบลงกับวัดหมดแล้ววัดว่าไม่มีอะไรเหลือแม้จานสักใบบาทสักลูกก็ไม่มี ก็อยู่ทนทุกข์ทรมานอยู่ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
นะ แล้วในขณะนั้นก็มีคนมาเยี่ยมมาอะไรก็มีศรัทธามาซื้อไปจากบ้างซื้อเผื่อลำแพนบ้างมามุงให้
อ๋อ
นะ
ครับ
มามุงมามุงให้มาก็มุงกันอยู่นี่มาตลอด จนในที่สุด สมเด็จพระสังฆราชวัดมงกุฎเนี่ย
ครับ
ท่านก็ได้มาเยี่ยมเออ ท่านก็ได้มาเยี่ยม
ครับ
ว่าออกพรรษาไปแล้วจะมารับไปอยู่
อ๋อ
ที่นั่น
ครับ
ทอดกฐินสักจะออกพรรษาซะก่อนออกพรรษาซะก่อนแล้วไปรับ เพราะฉะนั้นท่านก็เกิดอุบัติเหตุมาไม่ได้
อืม
อุบัติเหตุท่านเสียชีวิต ท่านจะไปทอดกฐินที่ ทางตะวันออกอะระยองนะอะไรเนี่ย
ระยองชลบุรีอะไรประมาณนี้
ชลบุรี
อ่า
พอออกพรรษาแล้วต่างพระที่วัดนี่ก็ต่างคนต่างมีพวกที่ไหนก็ไปไปที่นั่นกันหมดอะ
ครับ
นะฮะ ส่วนฉันนี่ก็ไม่ได้มีทางที่จะไปก็เลยอยู่ที่นี่มาตลอด
อืม
ก็เลยยกพระผู้มีอาวุโส ท่านหนึ่งคือพระครูสมุอำพล
ครับ
เป็นผู้นำ
อ๋อ
นะเจ้าวาดมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ อยู่อยู่ไปก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดให้เป็นอุปัชฌาย์ให้เป็นเจ้าคณะเขต
ครับ
มาตลอด
ครับ
นะ มาจนถึงปัจจุบัน
อืม
เหตุที่ บวชนานคือ มีศรัทธาหนึ่งคือตอนตอนนั้นเหตุเนี่ยมันมีเหตุ
ยังไง ยังไงครับ
พ่อแม่เลิกกัน
อืม
ครอบครัวแตกแยก สลาย
ครับ
ไอ้เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เจ้าวาดที่บวชครั้งแรกก็แม่มาฝากวัดก่อน ให้อาศัยเข้าสู่วัด
ครับ
นะ จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น เออ บวชมา ก็ ก็เลยก็บวชมามาถึงทุกวันนี้เลยก็หนึ่งความรักแม่ด้วย
อืม ครับ
นะ เห็นใจแม่ก็เลยบอกกับแม่เลยบอกว่าจะขออุทิศบวชตายในพระเหลืองนี้ตลอด
อ๋อจะอยู่ในพระศาสนาจน
ถึงทุกวันนี้
อ๋อแล้ว
แล้วก็จะทำบำเพ็ญประโยชน์ตลอดมา
ครับ
ทุกอย่างก็เสียสละหมดแล้ว
แล้วพระอาจารย์ครับเอ่อในระหว่างที่บวชเนี่ยตลอดมาเลยตั้งแต่ไฟไหม้อะพระอาจารย์ไม่เคยไปไป
ไม่ย้ายไปไหน
ไปไปไหนเลยอยู่ที่
ไม่ไปเคยไปจำพรรษาที่ไหนคือปฏิญาณไว้
อ๋อ ครับ
ว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต
อ๋อ
แต่ไปชั่วครั้งชั่วคราวมีเจ็ดวันห้าวันเดือนคือเกิดสิบห้าวันมีอย่างนั้นไปศึกษา
อืม
อะไรเงี้ยมี
เคยประ
แต่ที่จะจำพรรษาเลยไม่มี
อ๋อ เคยประสบปาฏิหาริย์อะไรไหมครับที่แบบว่าภายในวัดอะเรื่องประทับใจอะหรือว่า
โอ้เยอะแยะหลายๆอย่างที่อย่างที่ฉันว่าเนี่ย
ครับ
หนึ่งมารักษา
อืม
ตอนที่ฉันป่วย
ครับ
หนึ่งแล้วก็มานิมิตฝัน ไม่บอกอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะบอกให้วันนี้ให้ช่วยเด็ก
อืม
เออไม่ใช่ให้ช่วย โยมมาโยมให้ช่วยโยมก็มีเรื่องถูกเขาโกงเขาอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มาบอกว่า
ครับ
เด็กจะมาอยู่วัดก็ ให้รับไว้เป็นเด็กดีอะไรเงี้ย
อืม
มาบอกตลอด
ครับ
อืม
เห็นว่าท่านเจ้าวาดนี่เคยสร้างเหรียญที่ไม่ได้เป็นหลวงปู่ทวดเป็นของท่านเองนี่มีอยู่มีไหมครับ
มีมีอะไรร่วมก็แจกหมด
แล้วรุ่นปีอะไรครับรุ่นแรกเลยฮะพอ
รุ่นแรกมีตั้งแต่นู่นเลยนานแล้วจำไม่ได้ก็ไปยี่สิบกว่าแล้วรุ่น
อืม
รุ่นคือทำเรื่อยอ่ะ
แล้ว
นะทำบ่อยๆแล้วก็โดยมากจะเรื่องในวันเกิดเสมอทำบ่อยๆแล้วก็ไอ้ส่วนพระผงนี่จะทำบ่อยหน่อย
อ๋อ ครับอ๋อ
บางทีได้จตุปัจจัยมาส่วนตัวนะ
ครับ
มาแกะพิมพ์แกะอะไรและรวบรวมมวลสาร
อ๋อ ครับ
ก็แจกฟรีหมดไม่ได้จำหน่าย
อืม
เพราะไม่ชอบ
ครับ
มีเป็นยันเปะก็มีเป็นยัน
อ๋อ
หน้าก็มีนะ
อืม
แล้วก็ยันอันเนี้ยเหมือนกันสองยันเปะและส่วนมากจะมากหน่อยทั้ง
ครับ
สังฆจายทั้งหลวงพ่อทวดนะ
ครับ
ทำมาเยอะ
อืม
ทำมามาก
ครับ
อาตมาคิดว่าการขายเนี่ย ไม่เหมาะสม
อืม
นะไม่ไม่ชอบไม่ชอบขาย
ครับ
ชอบจำหน่ายจ่ายแจกทำแจกแต่เป็นส่วนใหญ่
อ่า ครับ
นะเพราะในอดีตเนี่ย บรรดา หลวงพ่ออาจารย์หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็แจกแจกมาญาติโยมท่านก็ไม่ได้จำหน่ายอย่างเหมือน ปัจจุบัน
อ๋อท่านก็ทำแจกเหมือนกันอืม
เลยทำแจกอย่างเดียวไอ้ที่เขามาจะขอ
ครับ
จะจัดทำนั้นท่านเขาทำแจก ด้วยจำหน่ายด้วยสร้างไอ้นู่นนี่ด้วยอย่างนั้นด้วยเออ
ครับครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมาเห็นอ่าแผ่นจานพวกอักขระเลขยันต์อะไรพวกเนี้ยเอ่อท่านเจ้าวาดนี่ไปเรียนมาจากไหนครับพวกการจาน
ก็มีมาจากหลวงพ่อสวัสดิ์วัดราปูนที่
อ๋อ
ที่ศรัทธา
ครับ
แล้วก็ท่านก็อุปถัมภ์ค้ำชูมาในฐานะที่ท่านเป็นอาจารย์เลยแล้วก็
อืม
หลวงพ่อ แสวงวัดสว่างภพหรือพระครูปทุมกิจโกศล นี่ก็ไปเรียนมาที่นั่นเหมือนกันแล้วก็ไปเรียนที่ ลูกศิษย์พ่อเทียมบางบางเออพ่อเทียมมันก็สตรา
อ๋อ พระกษัตตา
เออ
ส่วนมากอยุธยาทั้งหมดเลยเหรอครับพระอาจารย์ที่ไปเรียน
ทำไม ก็มีมีที่มีก็มีที่นู่นมีที่ หลวงพ่อคงวัด วังสับปะรดก็มี
โอ้ไปไปถึงจันทร์นู่นเลย
ไปไปหมดอาจารย์ไปหมด
อ๋อ เหรอครับ
หลวงพ่อสอนเรื่องสางไงไปหมด
อ๋อ
แล้วมาตอนหลังนี่จะ ชอบแหละ
ชอบเรื่องการ
เรื่องนี้เลยเรื่อง
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่ก็เฉยๆเนี่ย
ครับ
พอมาระยะหลัง คือเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นเจ้าวาดวัดสุทัศน์
ครับ
มีวันหนึ่งเนี่ย ฉันรับท่านไปเทศที่อยุธยา
อ๋อ
ท่านนั่งรถไปฉันไปรับท่านแล้วก็ อ่า อีกองค์หนึ่งก็วัชนะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสมเด็จ
อืม
แกท่านก็ถามตัวฉันเองว่า เรียนอะไรตอนนี้
ครับ
ผมไม่ได้เรียนอะไรก็เพราะคือ เนื้อหาเนี่ยมันไม่มีแล้วไฟไฟไหม้วัดไม่ไม่มีปัญญา ก็สมเด็จวัฒนะก็เลยบอกว่า ให้เรียน ดูดวงดูดาวไปด้วยดูดวง
อ๋อให้เรียนเรียนดู
ดูว่า เราก็เลยบอกว่าผมนี่ไม่ชอบเลยในเรื่องนี้
เหรอครับ
เออ ผมไม่ชอบ แล้วก็ สมเด็จวัดสุทัศน์นะ
ครับ
สมเด็จเงียมอะแต่ก็บอกว่า เสกน้ำหมากขากน้ำมนต์ไปด้วยแดงดูว่างี้จะได้ช่วยวัดได้
อืม
อันเนี้ยก็เลยเออพอเราเป็นเจ้าวาดมันก็มันจำเป็นแล้ว
ใช่ฮะ
นะต้องไปศึกษา นะนี่นี่นี่ไปหลายแห่ง
อืม เพราะคนเรามันชอบแตกต่างกันไปอะนะ
แตกต่างกันไปเพราะคนบางคนก็ชอบอีกเรื่องหนึ่งบางคนก็ไม่ชอบอะไรมันถูกแล้วแต่
ครับ ใช่ ก็ต้องสงเคราะห์ให้ได้หลายๆเรื่องอะนะ
เออแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้อยู่ในกรอบ
ครับ
ศีลธรรม นะ
อืม
และในฐานะที่เราเป็นพระภิกษุก็ยังอยู่ในกรอบ
ครับ
เออ
อืม
เนี่ยตั้งใจไว้เลยว่าจะขอบวช ถวายพระพุทธเจ้าตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตนะอืม ครับ ก็เลยไม่ได้ชมเลยว่าเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่ยังพอจะมีก็คือไม่มีแล้วนะ
ไม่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 มีไม่มีรุ่นแรกคือรอบทำไม่สวยอ่ะมันทำไม่ค่อยสวยตอนนั้นยัง
แจกหมด อ๋อ อ่า
ยังแย่อยู่อะนะ
อ๋อครับ
มาหลังๆเนี่ยทำก็ทำเรื่อยๆอะนะก็มี
อ่า แล้ว
ก็
วัตถุมงคลที่เคยเห็นมีเยอะๆนี่ไปไหนหมดแล้วครับแจกจ่ายไปหมดแล้วเหรอฮะ
ก็จะฉันแจกหมดเลยก็เพราะว่าฉัน
เหรอครับ
คือที่วัตถุมงคลที่กองกองที่จำหน่ายอยู่นั่นนะ
ครับ
ก็มีเหลืออยู่บ้างเนี่ยเอามาแจกเนี่ย
อ๋อ
นะ
ครับ
เพราะว่า คนที่ที่จัดการสร้างนี่ก็นอนเตียงอ่ะ เออลุกไม่ได้ไม่ได้อ่ะเออไม่รู้ทำไงแล้ว เห็นนะ เออมันอย่างนั้นในฉันก็เลยยึดมา
อืม
แจกไปเลยไม่ต้องไป
อ๋อเหรอ
มาไม่เอาแล้ว
คนที่สร้างนี่ก็ป่วยไปละอืม
คนสร้างป่วย
อ๋อครับ
มันจะเป็นเป็นอย่างนั้นหนุ่มนะ
ครับ
อืม
เห็นวัดติดกับน้ำเนี่ยท่าน้ำเนี่ยอืมท่วมบ่อยไหมครับวันไอประมาณ
เมื่อปี ปีที่ห้าสิบห้าศูนย์ปีห้าสี่นี้ไม่ท่วมเลย
ห้าสามห้าสี่นะไม่ท่วมนะ
เออเมื่อปีหนึ่งแปดสองห้าหนึ่งแปดนั้นท่วม
อ๋อเหรอ เออก็แปลกนะใกล้ๆน้ำน้ำไม่ท่วมนะฮะ
เออห้าสี่นี้ไม่ท่วม หนึ่งแปดนี่ เรือพายในนี้ได้ในลานนี้ได้
ครับ
แต่ปีห้าสี่นี่ไม่ท่วมเลย
อ๋อ
ปลอดภัย
ช่วย เล่านิดนึงนะครับเกี่ยวกับเอ่อพระเจดีย์ที่บรรจุเอ่อ
พระเจดีย์ที่บรรจุเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ย
หลวงปู่ทวดอะไรเงี้ย
คือท่านเจ้าวาดเนี่ยชื่อพระครูสมรพลเนี่ย
ครับ
ใครมา ทำบุญอะไรก็ให้ไปเอาพระไปสะเดาะเคราะห์ไป ประจุไว้แต่ในนั้น
อืม
นะ
ครับ
แล้วก็สอง ก็ทำ สมเด็จ
อืม
สมเด็จองค์ใหญ่ๆนะ
ใหญ่เลยเหรอฮะ
ใหญ่เลยเท่ากองไม้ขีด
อ๋อ
ประมาณตั้งสิบ สิบองค์ สิบห้าสิบหกองค์จำไม่แต่แต่จะจำไม่คงไม่ผิดอะ ประมาณนี้ นะ
เนื้อเหมือนหลวงปู่ทวดเหมือน
เหมือนเนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อขาว
เนื้อขาวอ๋อ
เออ เป็นสมเด็จ
ครับ
ส่วนหลวงปู่ทวดก็ใส่ไว้ในนั้นน่ะแล้วก็มี
อืม
นางพญาอีก
อืม
มั่วไปอยู่ในนั้นเลยนะ
ครับ ก็บรรจุไว้ในนั้นอืมอืม
ในนั้นแล้วแก จุบฉัน ก็ ตอนนั้นน่ะตอนบรรจุฉันยังเป็นลุงพี่ใหม่ๆเลย
ครับ
กลางคืนอยู่ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ฝนลงฝนลงเนี่ยนะโอ่ง
อ๋อใส่โอ่งแล้วไว้ในนั้น
ในนั้นแล้วใครหยอดมาก็ในนั้นลงไปในนั้นมัน
อืม
แล้วแกพูดเลยสระบะแช่งไว้ด้วยใครพังมือ ขอให้เป็นไปอย่างเงี้ย
ครับ
ใจก็เลยไม่กล้า ใช่ไหมนี่พูดกันง่ายๆเออแล้วหลวงปู่ทวดเนี่ย
<laughs>
เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
คนที่มาทำสวดมากนะ ถ้าไม่ซื่อกับวัดพังทุกราย
อืม
ทุกราย
ครับ
นะนี่ทุกรายเลยถึงจะฉันไม่ไม่ไม่ไปยุ่งกับเขา
อืม
คุณจะยังไงก็แล้วแต่พังเรียบร้อยหมด
ครับ
มันจะเรียบร้อยหมดบางทีตัวขอคนขออนุญาตไม่เอาจริงแต่ไอ้ลูกน้องเอา
อืม
มันพังหมด
ครับ
อย่างที่ว่าเนี่ยที่ยึดไปเนี่ยนอนแองแมงอยู่ครับ ยัง ยังแย่อยู่นะพูดง่ายๆ
เหรอครับอืม
เออ
ครับเห็นโบสถ์เนี่ยนานไหมครับกว่าตั้งแต่คราวที่สร้างคราวนู้นเนี่ยนานไหมกี่ปีแล้วเสร็จครับ
มันมาอย่างนี้นะโบสถ์อันเนี้ยบอกกับ บอกกับคุณเลยว่าโบสถ์เนี้ย ก่อนนี้มันเป็นโบสถ์เก่า
ครับ
ที่เราสร้างครอบ
อ๋อ
ครอบโบสถ์เก่าแล้วก็ทุบ ถมข้างในเลย
อ๋อกำพงกำแพงก็ถมไปข้างในข้างล่าง
กำแพงหมด แล้วก็เออ
อืม
มันเป็นโบสถ์เก่าเลย
อ๋อ
ในสมัยนั้นมันไม่เหมือนในสมัยนี้ เกจิอาจารย์นิมนต์มานี่เราก็ต้อง ต้องมีเงิน
ครับ
ในสมัยนั้นนี่เขาไม่ค่อยมีเงินเนี่ยมากันเองอะไร
อืม พอสมัยนั้นมากันเองเลย
นิมนต์ปั๊บมากันเองแต่ถวายนิดๆหน่อยๆแล้วไม่ได้
อืม
นิมนต์เราไปนิมนต์
ครับอ๋อ
ตอนนั้นฉันเป็นลูกพี่ก็ไปโน่นไปทางนครสวรรค์ไปอะไรสุพรรณฉัน
โอ้โหกว่าจะรวบรวม
บุกไปหมดเออ
แต่ละองค์ได้เนี่ยนะ
ได้ฮะมันอย่างนั้นมันไม่เหมือนทุกวันนี้
โหแล้วไปไปยังไงสมัยนั้นมันก็ลำบากนะรถ
ก็ไปรถไฟมั่งอะไรมั่งต่อมั่งต่อไปรถเมล์บ้างบ้างไป
เหรอครับ พอ ท่านไปนิมนต์เองเลยใช่ไหม
ไปที่ฉันไปเองอ่ะฉันตัวฉันเนี่ยบางเจ้าวาดชัยอ่ะ
อ๋อเหรอ อืม
พูดง่ายๆฉันเหมือนก็เป็นมือปืนไง <laughs> เนี่ย เออไปไปเรื่อยเงี้ยไปทั่วหมดอ่ะหลวงพ่อแทนวัดธรรมแสนหลวงพ่อ
อ๋อ
ไปอย่างสุพรรณนี่ไปเลยเมื่อก่อนนี้เจ้าพระครูสมุหพลนี่ก็เป็นนักเทศ
ครับ
ชาดก
อืม
มหาพล
ครับ
มีชื่อแกก็รู้จักแกแกก็คนโน้นนิมนต์ให้นี่นิมนต์ให้อย่างเงี้ย
อืมพอตอนนั้นก็ไปสุพรสุพรรณนี่ก็ไปนะ
ไปหมดไปเรือโอ้ไปเรือเลยไป
อืม นะ
ไปเรือไอ้เรือเนี่ย พวกสุพรรณนี่แหละนางลาวทองศรีประจันอะไรเงี้ยขุนแผนเนี่ยสมัยนั้นมานั่งเรือไป
อ่า อ๋อ
ไป ละบุไปใต้ก็ไป
อือหือกว่าจะไปแต่ละองค์แต่ละวัดได้เนี่ยนะโอ้โห
มันก็นั่นแหละมันก็ครับแต่เขาก็รู้ว่าวัดเนี้ยมันถูกไฟไหม้มันมันเออเขาก็มาด้วยความสงสารมารถไฟกันสมัยนั้น
ครับ อืม
เครื่องบินบินไม่มีอย่างทุกวันนี้ใช่ไหม
อืมรถประจำตัวก็ไม่มีนะวัดโอ้
ไม่มี จน แม่แก่ แย่จะกินยังไม่มีแล้วพูดง่ายๆนะ
เออนะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย วัดสร้างกันมาได้โดยฟื้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็น่าภูมิใจ
ครับ
นะ เพราะว่าจากไม่มีอะไรเลยบาทสักใบก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ตอนนั้นฉันเป็นเณรนี่ยังโอ้โห
ครับ อืมก็พอพอได้ อ่า
ก็บารมีของหลวงปู่อ่ะ
ได้ ครับ
ยังเคยพูดยังยังบอกกับพระอบรมพระบางองค์ บอกเราอยู่กันได้เนี่ยก็เพราะพระพุทธเจ้า นะ ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราก็ไม่ได้อยู่
ครับ
แล้วก็วัดเรามันไม่มีหลวงปู่ทวดอีกเราไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอก
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
เออนี่มันคือเราก็ต้องมีเออ
อ๋อ
เราต้องรู้รู้ถึงบุญคุณท่าน
ครับครับ
นะ
ก็เห็นว่าสิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี้ย จะมีงานกฐินเอ่อ
กฐินยังไม่มีใครทอดเลยไม่มีใครจองกสามันสุดแล้วแต่ตามอัตภาพเป็นเป็นกฐินสามัคคี
ครับ อ๋อยังไม่มีเจ้าภาพเหรอ อ๋อเป็นกฐินสามัคคี
ทุกคนเป็นเจ้าภาพหมด
อ๋อเหรอครับ
เออทุกคนเป็นเจ้าภาพหมด
นิมนต์
พันละเล็กพันละน้อยมากนิดเมาหน่อยไม่ว่ากันตามศรัทธาเพราะว่าทุกวันนี้
นิมนต์ อ๋อ
มันอยู่ในยุค โควิด
อ๋อ ครับ
คนก็ยากจนธุรกิจก็ไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทำให้ ให้ตามตามทำพระวินัยให้มันผ่านพ้นไปนะให้พระได้อานิสงส์กฐินเท่านั้นนะเออ
อ๋อ อ๋อครับครับก็เป็นกฐินสามัคคีนะ
ไม่ได้ ก็เป็นกฐินสามัคคี
อืม
นะอืม
ก็กล่าวว่านิมนต์ท่านเจ้าอาวาสเชิญชวนพุทธศาสนิกชน
อ่าก็ขอ
ครับ
เชิญชวนพุทธศาสนิกชนท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย มาร่วมกฐินสามัคคี คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาเพราะในวาระปัจจุบันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีและอยู่ในระหว่างที่ โควิดระบาด
ครับ
ฉะนั้นจึงขอเชิญชวน ให้ท่านมาร่วม ทำทำบุญกฐินสามัคคีซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ ในวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ และก็ทอดในเวลาบ่ายโมงตรง จึงขอเชิญชวนท่านผู้ใจบุญทุกท่าน
อืม
มาร่วม กฐิน ในครั้งนี้นะ
สาธุครับ
ตามอัตภาพ
ก็
ของญาติโยมทุกท่านด้วยเถิดนะ
สาธุครับสาธุครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ
เออ
ท่านพระมุนีอโนมคุณหรือว่าหลวงปู่วิเชียรวชิโรท่านเจ้าวาดวัดปราสาทบุญญาวาสไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่สละเวลาเล่าประวัติของท่านให้ฟังนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจคลิกกันเข้ามารับชมและอย่าลืมมางานบุญกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านครับกราบขอบคุณครับ